แม่ลูกบอกไอ้
สองหมื่นสามพันห้า
สองสามห้าแม่ลูกลูกประมาณ
ไหนขายควายล่าลิ้นนะครับเด้อ
ลูกเจ้าเดือนล่ะ
ถ้าหากว่าใจ
โอ้ยลุกลุกเจ็ดพัน
มาแน่นี่
ตัวนี้สองหมื่นสอง
เอาเงินเดือนนะ
สองสามห้า ลูกประมาณสามสี่ ห้าเดือนนะอยู่เนาะ สองสามห้าหาเดือนไหนบ่
เอามันนี่นัดหนา
เกินสามเดือนเนาะครับ
สามเดือนเนาะเอาสามกับสามลูกแม่เด้อแม่เป็นง้อไทยไทยกระดังเด้อ สองสามห้าเอาถ่ายอยู่นี่ครับ
ทุกตัวทุกเบอร์เฮ็ดไปซื้อขายมาเงินนะเพิ่นครับ
เมืองไทยเรา สองสามห้าเป็นลูกตัวที่สองของเราเลยตัวนี้พี่น้องเมืองเขามันเห็นปะ ลูกตัวที่สองของมาของเราเนี่ย เอาบอกที่นี่ตัวนี้กำม่ำเลยตัวนี้ ตัวนี้สองของหาได้เนาะ เศร้าหาบ่
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง มันตั้งเดือนแล้วนี่หือ เก้าเดือนกว่าเบิ่งน้ำล่างเราบ่ขาดเลยพี่น้อง เก้าเดือนนั่นวะ เพิ่งแท่งดังบ่โอ้ยตัวนี้ตัวนี้งามงงงเลี้ยงเด้อพี่น้อง สองหมื่นสองงงเลี้ยงงงาม แขนอันตันเลยเนาะ แขนเลยตัวนี้พี่น้องแขนแขนเลย สองหมื่นสอง สองหมื่นสอง ลูกเก่าเดือนแล้ววะ ลูกบักไดหูบ่ไอ้บ่หู ลูกบัก ปิ๊บปิ๊บปิ๊ลูกบักไดนี่ หูบ่
ลูกว่าอีหยังแล้วมันแต่ว่าเป็นลูกหลอดอยู่ครับผม
ลูกลูกหลอดเนาะเอาเอาหลอดกับหลอด เอาประเทศนี้ใส่เลขมาประเทศนี้ ใส่เบอร์มาประเทศนี้
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม
หกสองหนึ่งสาม
หกสองหนึ่งสามทีมงานทั้ง
จากการครับ
ตะกรานพืชผล สองหมื่นสองกับสองสามห้าสื่อสอง สองหมื่นกว่าๆงัวเลี้ยง เมื่อแต่น้องงัวเนาะ เมื่อละตัวใหญ่แม่นวะนี่ อุ้ยอุ้ยยังไงนะ ตัวนี้ขายแล้วเว้ยตัวนี้ อุ้ยระวังระวังเป็นมวยอยู่เด้อเป็นมวยอยู่เด้อ ขายแล้วเว้ยตัวนี้ เรียบร้อยครับสีสี ขายเราเท่าไหร่ นะขายเราขายเราอะไรบ้างไหน
หมื่นสี่พัน
โอ้งัวหมื่นสี่ คืออยู่เนาะ หมื่นสี่ <laughs> ตัวนี้เราอะไรนะตัวใหญ่นี่
ตัวนี้เราให้หมื่นหกพัน
หมื่นหกพันห้า
ราคาปัจจุบัน
ค่าเหนือเนาะ
ครับราคาเดียวหกพัน
ครับหนึ่งหัวมันบอกครับ เออ
ห้วย
ไปนอกบอกเนี่ย
หรือว่ามันมีน้ำยังเหลือน้ำเต็มเป็นบวกอยู่ <laughs> ยางมาหลังพี่น้องครับยางมันกันเด้อยางยาว โอ้ยตายแล้วนี่ว่าว่ามีน้ำขามอะไรเดี๋ยวต้องล้อม
จูจูจูมาหาตูตูมาหาเงินเนี่ยมาหามาหาพญาจินดาขันแก้วเนี่ยมา
เดี๋ยวยางเข้ามาข้างใน ในห้อยหายไปหลายพี่น้องเพราะว่า เขาเขา เขาอยากเขาอยากนางกันโอ้มึงตัวนี้เอออายเรื่องมาเลยเว้ย นี่วัวมากเว้ยของเราจะง่วงงามมามาขายเด้อพี่น้องง่วงงามมูเลี้ยง โอ้ยบวก <laughs> ตายตายตาย เอาเอาเบิ่งกันในเงาพี่น้องครับ แขกมาซื้อยังวะไอ้บังมาซื้อยังวะ จักบาทเอ่ยตัวนี้
ผู้ที่ขาย
ของไผ่ตัวนี้
ครับราคาเจ็ดพันสามร้อย ไปรับเงินอยู่กลางสนาม
เดี๋ยวเดี๋ยวแขกมันคุยคุยราคาอยู่
ผู้ที่ขายงวดในห้างครับราคาเจ็ดพัน
เอา ของเราต้องอยู่นี่ แม่สาวอะไรไปไหนนี่
อยู่ไข่เราเสือโกกนะครับ
เศร้าสอง
กลางสนามนะครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาท ติดเขาเลยเว้ยเจ็ดเดือนป้ายๆไปแล้ววะ หมื่นสองพันบาทเด้อตัวนี้ <coughs>
ครับผู้ใดขายห้วยให้ติ๊กด้วยครับติ๊ก
หมื่นสองพันบาทครับผม
สำหรับผู้ขายกล้วยก็มีสองสีเบอร์สามสิบเอ็ดเบอร์สี่สาม
ก็อยากเขาอย่างน้ำตัวนี้ครับ แล้วแม่นี่แหละตัวนี้
ราคาเดียวกันเบิดสามตัว
สามตัวเลยเนาะ
นั่นตัวหนึ่ง
ตัวไหนตัว
ตัวผุน
ตัวแดงนะบ่ตัวแม่บ่ ตัวนี้เนาะ ราคาเดียวกันมาเลยหมื่นสองมีสามตัว อีสีเม็ดกระเปลือกแมนบ่บ่แมนตัวนี้บ่แมน นั่นเด้อตัวหน่อยๆตอนนี้ตัวนี้หมื่นราคาหมื่นสองราคาสำคัญมาเลยสามตัวทีมงานตะกรานพืชผลมงท่องชาติได้พี่น้องมงท่องชาติได้ไรเอา ผู้ใดมาทีหลังกับเบิ้งทีหลังเด้อครับผม ราคาราคา ควายน้อยนี่ขายดีเลยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไปถ่ายให้ผมจะลงวิดีโอให้เด้อพี่น้องควายผมบ่ได้ไลฟ์สดเด้ เอา ขอเรียกโทรศัพท์เอ้ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้า
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
หนึ่งสามเจ็ดหก
หนึ่งสามเจ็ดหกนี่สามตัวราคาสำคัญหมื่นสองทีมงานตะกรานพืชผล เรียบร้อยแล้วเว้ย โอ้อายเราได้ขายแล้วเว้ย แขกมันต่อยยังวะโอ้มันตองง้อผู มันตองง้อผูอยู่ ไป ตรงยางอ้อมเลยพี่น้องเพราะว่า ข้างหลังเนี่ยมันเป็นบวกเลย โอ้ยบวกเลยไปเลย แต่ว่ามีขี้ตมมันนี่ดีป่ะผม เป็นไรล่ะ มาเบิ่งงัวทางนี้ มาเบิ่งงัวเลี้ยงทีนี่ งัวเลี้ยงงัวเลี้ยง ชั่วโมงหนึ่งก็มามางัวเลี้ยงงัวเลี้ยง ป้าดถึกแดดไหม ห้องไฟครับนี่ ได้ล่ะเจ้าของ ต้องฟรีเนาะ เจ้าของไปอยู่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยว เมตรสี่สิบกว่าแต่ว่าเจ้าของไปใส่บุหูเด้อตัวนี้ อยู่ในเกณฑ์ประมาณเดี๋ยวกันประเมินราคาให้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ ตัวนั้นหมื่นสองตัวนี้ก็สิประมาณ ไล่ๆกันหรือสิแพงกว่าหน่อยหนึ่งเพราะตัวนี้มันน่ามันน่าจะเป็นง่วงง่วงหลอดเด้อตัวนี้ ของวายูครับผม ไม่อยู่ไม่อยู่ผมก็ไปทำแต่ว่าประมาณหมื่นโปขึ้นมานั่นแหละครับพี่น้องงวดสองตัวนี่ บุอยู่บุอยู่ ไม่มึงอย่าขี่ต้มอีกที โอ้ย ย่างขึ้นมาขึ้นมา ข้างหลังผมไม่ได้เข้าได้พี่น้องเดี๋ยวผมสิ สิออกข้างหลังแล้วตัวนี้ ตัวนี้ผมทายให้เลยเด้อพี่น้องตัวนี้ผมทายไปแล้วตัวนี้ นี่ผมทายไปแล้วต่อราคาอยู่ เห็นสุทธิวัฒน์คือคือยังยังไว้ไปไปไปเบี่ยงไปใส่มา ไป เข้าไปกลางสนาม
ครับพี่น้องกันนะนี่มันมีงัวแม่ งัวน้อยๆนะครับค่าประมาณสิบกว่าร้อยนะครับสิบสี่สิบห้าร้อยนี่แหละครับ
ไปยางมายางมา
ครับ งัวแม่
ร้อยเอาเอา สอง หนึ่งหมื่นสองร้อยหัวเลี้ยง
ว่าว่าว่าล่ะว่ามันก็เป็นตัวดีหลายเติบอยู่มันเป็นตัวขี้ลายมันก็ได้เออก็ได้เล่มอยู่ดอกงัวซ้ำนี่บ่ได้คิดว่าได้
หมื่นสองร้อย
เสี่ยวพอนี่นะ
พ่อเจ้าเท่าไหร่ล่ะเจ้าละลายไปไหน
ผมสิเอาสี่ร้อย
โอ้ยขาดกันอยู่สองร้อย
สี่ร้อยได้สอง
ผู้หนึ่งให้ผู้หนึ่งให้สองร้อยผู้หนึ่งให้สี่ร้อย
โอ้ย
ขายขายขาย
มันก็นะ
ขายซะ ไปจุงไปโหลดเลยเดี๋ยวคนเรียกคนนั้นกวนดอก เขาห้องห้องหมื่นสี่ร้อยมาที่นี่คนซื้อคนจะเอาหมื่นสองร้อย
เอาไว้สี่ร้อย
เอาเอามันตอนอยู่ จะกระเด็กขายกันหรอก
ตัวมันดอก
คันคันตัวอ้วนตัวงามเนี่ยกับประมาณหมื่นสองเลยพี่น้องคันมันตัวจอยๆมันกับประมาณหมื่นผูกๆมาหน่อยหนึ่งเนี่ยประมาณนี้แหละครับงัว ครับตอนหลังผมไม่ได้เข้าผมจะเข้ามาทางฝั่งทิศตะวันตก ไปยากคือพี่น้องทางบนน้ำท่วมดักทางอยู่ มามาเบิ่งทางง่วงง่วงเหนือต่อไปที่นี่
อ๋อเสียนมเสียนมได้เงินใส่ไม่หลองอย่างไรเงินเนี่ย
ราคาอะไรเจ๊
เออ ไม่หลอง ได้เงินใส่ออกมาตั้งหนาก่อนนะ
ไล่ไปได้ไอ้ตัวนี้แม่สาวตัวนี้
แม่สาวนี่หมื่นสี่เจ็ดร้อยครับ
หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ประมาณนี้เห็นบ่คันว่างัวงัวอ้วนเนี่ยครับก็หมื่นสองบ่เกินหมื่นสองเห็นบ่ ตัวนี้ติดเล่มันน้อยหนึ่งได้นี่เนาะตามันแดงๆอ่ะ หางแดงตาแดงหมื่นหมื่นเจ็ดร้อยหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ได้ก็ให้จะหมื่นหนึ่ง
โอ้ รูปรูปเนาะ ผู้ใดก็ให้หมื่นหนึ่งกันบ่มีตัวเดียวเท่านี้บ่ มีเบอร์บ่ล่ะมีเบอร์มาใส่เบิ่งเรียกเบิ่ง
โอ้ยจำบ่ได้
จำบ่ได้เนาะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยขายหมื่นเดียวเท่านั้นบ่โอ้ขายบ่ได้ขายบ่ได้
ผู้ใหญ่บ้านเด้
เบิ่งต้นนี้เด้อ โอ้ แขนมันตันเลยว่าตัวนี้นานาแก่ ตัวนี้นาแก่อะไรไปในกระพอเนี่ยของไผนี่
อันว่าขายถือขายหมอ
ฮะ นาแก่อะไรไปไหนไอ้
ห้องสองหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
สองเจ็ดห้าป่ะ
ครับ
สองเจ็ดห้านาแก่เนาะ ไทยนาแก่ หัวพม่าเนาะโอ้ได้แก่อีหลีวะสองเจ็ดห้า แขนอันตันนี่เนื้อเว้ย มีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยครับ ความสูงประมาณเมตรสี่ เมตรสี่สิบได้อยู่เด็กแก่สองเจ็ดห้า
โอ้เจ๊แม่สองหมื่นกว่า
สองเจ็ดห้า
เท่าไหร่ก็ได้สองหมื่นกว่าแล้วเจ็บจัง
มามาเรียกมาใส่ให้เฮ้าเลย เบอร์เบอร์เบอร์
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกสองห้า
หกสองห้า
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง ตลาดบ้านยางวารินครับผม ตลาดวัวบ้านยางวารินชำราบเอามาอีกเบอร์มาอีกเบอร์ศูนย์
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกสองห้า
หกสองห้า
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งตลาดบ้านยางวารินครับมือนี้งัวหน่อยเนาะ
ครับ
งัวหน่อยเขาเกี่ยวเขา ย่างเขาย่างน้ำเนาะฝนฝนหยุด
น้อยลงเรือ
เป็นอย่างคือว่า
มีมันลามบนผูกนี่
โอ้
มันกว้าง
สร้างยังไงมันก็ใส่หนีกันล่ะ
จังหน่อย ปีใหม่ไทยนี่ก็สสสเด้
สอสอกันอีกสองเดือนโอ้ยเดือนกุมภาพันธ์
โอ้ เตรียมเงินเตรียมทอง เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอีกจักเอาอีกจักสิบ โอ้ยงัวเหนือว่ะ นี่ล่ามไว้เนี่ยขายเดี๋ยวขายยังนี่ ว่าว่าท่านเดี๋ยวขายเลยบ่มามามาเอาชุดนี้ชุดหนึ่งเดี๋ยวจะลงแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งควาย มีโตอ่ะงวดงัวเหนือ
มีห้าหกตัว
หาโต อีกหันก้นนี่หลายหลายไปไหน
สามหมื่น
สามหมื่นกว่า เนื้อทั้งนั้นเลยพี่น้องครับเต็นอันตันเลยเนาะ ตัวนี้สามหมื่นกว่า มีตัวทั้งหมดสี่ตัวได้ปะเฉลี่ยตัวเท่าไหร่เอา
ท่านมันเฉลี่ยเบิดกับตัวละตกตัวละสองหมื่นกว่า
หมดนี่ประมาณสองหมื่นกว่าเนาะไม่มีหลายตัวพี่น้องครับสองหมื่นกว่าเป็นงัวเนื้อเด้ผมผมสิบ่ได้บอกอะไรแต่ว่าหูแต่ละการสองหมื่นกว่า สองหมื่นกว่า แค่นั้นตันเลยเนาะ
บ่เบิดดอก
โอ้ นี่ประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อ สองหมื่นไปปลายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์นี่หมดเลยพี่น้องงดทำให้เนื้ออ้วนเด้เนาะอาจอยแห่งแต่ละข้างหลุดออกอีก <laughs> มาเรียกให้เรียกให้ได้ไหมมาเบื่อเบื่อกันเนี่ย
เบอร์ยังครับ
เบื่อเบื่อไอ้มันเนี่ยนี่บ่ใส่มาเนี่ย
จำบ่ได้จำ
จำไม่ได้เด้อเอาอยู่ในเกณฑ์นี่พี่น้องครับ สองหมื่นไปปลายกว่า ข้างหลังยางไปเนาะ บวกไหม โอ้ย ผมยังใส่ผ้าใบมานี่นี่
เนี่ยอาจารย์ก็เลยไปใส่หัน
ใช้ตอนเฮามาที่นี่วะ เฮ็ดละง้อพี่น้องครับมีแต่ง้อจอยๆเนาะ ต้องง้วนมีของเราเนี่ยคือเนี่ยสองหมื่นกว่าๆ เอ้า สุดท้ายแล้วสินี่มา ได้อีกคลิปนึง เท่าไดอ้ายตัวนี้แม่แม่สาวนี่ เท่าใด หมื่นหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเม็ดสี่สิบไปปลายกว่าๆ เม็ดสี่สิบไปปลายกว่าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เอามาเท่านี้เหรอ หรือขายหมดแล้ว หรือขายหมดแล้วเอามาเท่านี้เหลือเท่าเดียวนี่บ่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย อู้ตัวนี้มันเหนื่อยอยู่เนาะ อ่านไรออกท้องหน้าเนาะเนื้อก็ได้เนาะแม่ไปเลี้ยงก็ได้นะ มาขอเรียกโทรศัพท์เบิ่งมีบ่ ศูนย์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า สี่หนึ่งสอง สี่ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เอามา
ศูนย์หกห้า
เอามาอีกเบิ่ง
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สี่ศูนย์แปดศูนย์
สี่ศูนย์แปดศูนย์ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ ห้องไผ่ไอ้ตัวนี้พวกง่วงง่วเลี้ยงตัวนี้ บ่อยู่ได้เจ้าของสมบัติบ่อยู่กันจักไปใส่หมดเจ้าของ อุ้ยอย่าเหยียบเขาเด้อเว้ย